สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจักรีภูเบศนะคะแม่ๆค่ะ วันนี้เราก็จะมาให้แม่ๆดูนะคะ วิธีการป้อนอาหารให้โชคนะคะ ป้อนอาหารให้น้องโชคนะคะ อีกคนนึงล้าง อีกคนนึงก็จะป้อนนะคะ มันจะได้เสร็จทีเดียวนะคะ นี่นะคะ มันต้องใช้ระยะเวลานะ นานนะคะ นานพอสมควรนะคะ กว่าน้องจะอิ่มนะคะ เราก็เนี่ยนะคะ ให้ไปแล้วนะคะ ก็รอให้น้องกินหมดนะคะ แล้วก็ ให้น้องต่อนะคะ เดี๋ยวพี่เต้ยมาล้างต่อนะคะ พี่เต้ยให้น้องกินก่อนนะคะ กว่าจะกินหมดแต่ละต้นนะคะ หญ้านะคะ หญ้านี้ตอนนี้เป็นหญ้าเนเปีย นะคะ ก็หมดแล้วนะคะ ก็ป้อนไปเรื่อยๆนะคะ เอาใส่ปากไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะแม่ๆนะ จนกว่าโชคจะอิ่มนะคะ จนกว่าโชคจะอิ่ม นะคะ นะคะ ก็ด้วยความรักความเอ็นดูความเมตตานะคะ จากแม่ๆทุกท่านด้วยนะคะ น้องก็ได้กินกล้วย น้องก็ได้แข็งแรงนะคะ ดูนะคะ ก็เลยได้ทำนู่นนะคะ หรือผ้าเต็นท์มาลงมาเองนะคะ เมื่อคืนนะคะ ประมาณตีหนึ่งนะคะ ประมาณตีหนึ่งกว่าๆนะคะ เราก็จะป้อนอยู่อย่างเงี้ยนะคะ แม่ๆอาจจะเห็น แม่ๆอาจจะได้ยินนะคะ ว่าแม่ควานต้องพูดบ่อยๆว่า เราต้องคอยป้อนอาหารตลอดนะคะ เราป้อนจริงๆนะคะ เราก็ป้อนเขาจริงๆนะคะ เนี่ยนะคะ ป้อนเขาแบบนี้นะคะ ถ้าพี่เต้ยไม่ว่างก็จะเป็นโอปอพ่อควานแม่ควานนะคะ ที่อยู่นะคะ ต้องอย่างเงี้ยนะคะ ให้เขากินนะคะ ถ้าให้กินเองถามว่ากินเองได้ไหม กินเองได้ มันก็จะหกเต็มอยู่ตรงเนี้ยนะคะ หกเต็มพื้นเลย นะคะ ก็จะไม่ได้กินเท่าที่ควรนะคะ ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ นะคะ มันก็จะหกทิ้งมากกว่า มันก็จะเป็นการแบบว่า พอตกแล้วนะคะ น้องก็จะหยิบไม่ได้ จับไม่ได้นะคะ มันก็ต้องใช้แบบย่อขาลงมาให้ถึง ให้งาทิ่มนะคะ ใช้งาทิ่มแล้วก็จะจับได้แต่ละครั้งนะคะ มันจับยากนะคะ แล้วก็มือเขาก็เหลือแค่สั้นๆนะคะ มันจับยากนะคะ ตอนนี้มือสั้นๆของแม่ๆก็เริ่มซนแล้วนะคะ เริ่มซนแล้ว นี่นะคะ ในแต่ละวันในการดูแลของเขา ในการดูแลเขาไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ถ้าใจไม่รักก็อยู่ไม่ได้ ทำไม่ได้นะคะ กับน้องช้างที่ป่วยนะคะ ดูนะคะ เขาก็ค่อยๆม้วนเข้าปากไปเรื่อยๆนะคะแม่ๆนะคะ นะคะ พอหมดแล้วก็จะอ้าปากรับ ต้นต่อไปนะคะ นี่นะคะ พอเข้าปากแล้วก็จะประมาณเนี้ยก็จะใช้แบบ ลิ้นนะคะดันไปเรื่อยๆขยับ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 เข้าไปนะคะ ดูสังเกตที่มือนะคะ มือจะไม่ใช้นะคะ มือจะไม่ใช้นะคะ ใช้ปากนะคะขยับขยับเข้าไปนะคะ แล้วก็ให้ต้นหญ้านะคะ ดันกับต้นเหล็กไว้นะคะ ก็เป็นการกินอาหารของโชคนะคะ นี่เป็นหญ้าหลุดปากพี่ช่วย น้องช่วยน้องช่วยพูดผิดน้องช่วยหลุดปาก นะคะ นี่ก็น้องปอนะคะ ก็รับหน้าที่ป้อนอาหารนะคะ ถ้าปิดเทอมนี้ก็โอปอก็จะช่วยพี่เต้ยได้เยอะนะคะ ช่วยเบาแรงพี่เต้ยได้เยอะนะคะ ถ้าเปิดเทอมก็จะเป็นพี่เต้ยนะคะ รับบทหนักนะคะ ในการกินแต่ละครั้งก็เกือบเกือบชั่วโมงเหมือนกันนะแม่จ๋า ในการป้อนอาหารแต่ละครั้ง บางครั้งก็ชั่วโมงกว่านะคะ บางครั้งก็ชั่วโมงกว่า นะคะ แม่ควานก็ถึงได้นะคะ เปิดออเดอร์กล้วยนะคะ ให้แม่ๆนะคะ ได้มาเมตตานะคะ ป้อนน้องเพื่อเป็นการบำรุงน้องนะคะ เป็นอาหารเสริมให้น้องนะคะ เพราะว่าน้องกินยาเนี้ยเราป้อนครั้งหนึ่งอ่ะเรา ตัวเราอ่ะคิดว่าน้องอิ่ม แต่เรากะว่าน้องอิ่มละนะคะ เพราะว่าถ้าอิ่มละเขาก็จะหนีเขาก็จะไม่กินแล้วนะคะ อิ่มละนะคะไอ้หนึ่งก็คือกล้วยมันเพิ่มความหวานนะคะ สร้างน้ำตาลนะคะ ในเม็ดเลือดนะคะ ให้เขาแข็งแรงไวๆอุ๊ยคัน คัน คันขา คันแผล ถูแผลยิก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  นะคะ คัน ไม่รู้วันไหนหรอก เพราะว่าตอนนี้แข็งแรงมากแล้ว ไม่รู้วันไหนนะ จะโดดคอกนะคะ โดดคอกหนีแม่ควาน เพราะควานไปเที่ยวเองนะคะ ถ้าไปนี่นะแม่เอ้ย เร็วมากเลยนะคะ สีข้างแบบไม่มีโซ่ไม่มีอะไรเลยนะคะ เร็วเร็วจริงๆนะคะ เร็วมากด้วย นะคะ ไม่ได้เร็วธรรมดา เร็วเร็วนะคะ ขนาดป่วยอยู่ก็ยังไอ้นี่เลย ดูนะ ยังดื้อได้ เอาอะไรนะ เอาผ้าเต็นท์ลงมาได้ จากขาดนิดเดียวตอนนี้ขาดรูเบลเลอร์เลยนะ เอาไว้ ผมเอาไว้ดูพระจันทร์เหรอ ผมเอา ไว้ดูพระจันทร์นะครับ พระจันทร์จะเต็มดวงแล้ว จะลอยกระทงแล้ว ผมก็เลยจะเอาไว้ดูพระจันทร์ใช่ไหมนะคะ ตอนนี้พอแดดถึงนะคะ พื้นน้องจะแห้ง พื้นเท้าน้องจะแห้งนะคะ มันก็ ทำให้แผลน้องแห้งเร็วขึ้นนะคะ ทำให้แผลน้องเร็วขึ้นนะคะ ตอนนี้แผลน้องดีมากนะคะ แผลน้องโชคดีมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ จะเอาทั้งใบใส่เหรอ ทำไมไม่เอาทั้งกกใส่ หลุดปากแล้ว มันแบบว่าเหมือนพยายามนะ พยายามจะใช้มือช่วยนะคะ แต่มือไม่ถึงนะคะ มือไม่ถึง มือถึงแค่ปลายปากด้านล่างนะคะ มือไม่ถึงนะคะ ก็จะเอามือดันช่วยนะคะ ดันต้นหญ้าไว้นะคะ เพื่อไม่ให้ต้นหญ้าหล่นนะคะ ดู เอา โห อันนี้ขยับไปกลางต้นเลยนะคะ กลางต้นเลยนะคะ กินกลางต้นเลย เอา พี่ปอยังไม่หมด นานหล่นแล้ว
กินเก่งจะตาย
น้องกินเก่งมาก พี่ปอบอก เด็กดื้อกินเก่งมากนะคะ คนดื้อนะคะเอามือช่วย เอามือช่วย เอ้ย หักใส่หัว ฟาดหัวพี่ปอเลย
ฟาดไม่ได้
ฟาดหัวเลย ตีหัวน้องเลย ป้อนไม่ดี น้องป้อนไม่ดีใช่ไหม มีการเหลตามองด้วยนะ <laughs> ลองเอาต้นนี้ให้พี่หาเอาไหม ต้นนั้นที่ตรงที่ตั้งอยู่นั่น ยัง นี่นะคะแม่แม่จ๋าก็นะคะ การกินอาหารของโชคก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ในแต่ละวันก็ใช้เวลาพอสมควรนะคะ กับโชคนะคะ ใช้เวลาเยอะมากทั้งล้างแผลทั้งกินอาหารนะคะ เหนื่อยแค่ไหนก็ทนได้นะคะ ขอให้โชคนะคะ ดีวันดีคืนนะคะ อยากให้เขาออกมาจากซองนี้นะคะ อยากให้เขาหายไวๆนะคะ อยากให้เขาหายเร็วๆนะคะ เขาจะได้กลับมาเดินเล่นโชว์สเต็ปความหล่อของแม่ๆได้นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ให้หนุ่มน้อยนำโชคด้วยนะคะ การป้อนหญ้าป้อนอ้อยนะคะ ป้อนสับปะรดอะไรทุกอย่างนะคะ ที่เป็นอาหารของช้างนะคะ เราก็จะทำแบบนี้ถ้าเป็นสับปะรดนะคะ เราก็จะเคาะทรายเคาะดินออกให้ก่อนนะคะ แล้วก็ให้น้องกินได้นะคะ เหมือนกับการที่ป้อนหญ้าเลยนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้โชคด้วยนะคะ แวะมาเมตตากดคอมเมนต์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามคลิปต่อไปให้โชคด้วยนะคะ พี่ปอสวัสดีค่ะ พี่ปอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ